เอโนโมโตะ อาคิฮิโระ สมาชิกชมรมยูโด ชั้นมัธยมสอง เจ้าหน้าม้านี่น่ะเหรอ ที่โค่นยักษ์ใหญ่300กิโลกรัมอย่างยามากาวะ ชมรมมวยไทย ถ้าโค้ชปล่อยให้เป็นแบบนี้ล่ะก็ ผมกลับเมืองไทยดีกว่า เออ จนป่านนี้แล้ว ยังไม่รู้จักฝีมือของโนริทาคะอีกเหรอ ว่าไงนะครับ จริงๆแล้วก็ไม่อยากจะกลับหรอก คนที่ไม่รู้จักความสามารถของตัวเอง แต่ก็ไม่ยอมแพ้ใคร เป็นพวกที่ดวงแข็งตายยาก ต้องเล่นจนกว่าจะเอาชนะ <sighs> ตอนนี้คงค้นหาความลับที่จะเอาชนะยามากาวะอยู่แน่ๆ เคยเอาชนะยามากาวะมาแล้ว คนนี้เหรอที่ล้มแชมป์อย่างยามากาวะได้ ต้องมีเคล็ดลับอะไรสักอย่าง ถึงได้ชนะยามากาวะได้ ไม่น่าเชื่อ เอ๋ เท้าซ้ายกับเท้าขวาใส่รองเท้าไม่เหมือนกัน นี่เหรอเคล็ดลับ เฮ เอโนโมโตะ เอารองเท้าของอั๊วข้างนึงไปใส่ทำไม อั๊วจะใส่นะเฟ้ย ปัดโธ่ ท่าทางไอ้หมอนี่ออกจะบ๊องๆนะ การที่จะทุ่มยามากาวะซึ่งหนัก250กิโลกรัมลงได้ แสดงว่าร่างกายต้องมีเคล็ดลับ โอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ย สะดุด แหะ ๆ ขอโทษนะครับ มือไม้เข่าอ่อนจริงๆ ไม่ยักกะตัวแข็งเหมือนที่คิดไว้ เฮ้อ อึ๊บ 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 ก่อนกลับบ้านทุกครั้ง ต้องออกมายืดเส้นยืดสายก่อน เฮ้อ เอาละ แทนที่จะขึ้นรถไฟสถานีหน้าโรงเรียน กลับไปขึ้นสถานีถัดไปอีกสถานี อย่างนี้นี่เอง หืม อ้าว อะไรอีกล่ะ เข้าร้านขายขนมปัง เอาแยมโรลชิ้นนึงครับ 70 เยนจ้ะ อาจารย์โชจุยเคยสอนไว้ว่า หากอยากรู้จักใครให้ดี ก็ต้องทานอะไรให้เหมือนคนนั้นก่อน อุตส่าห์ตามอยู่ตั้งนาน ไม่งั้นป่านนี้กลับบ้านไปกินข้าวแล้ว สงสัยว่าไอ้แยมโรลนี่เป็นอาหารเคล็ดลับที่เอาชนะยามากาวะได้แน่ๆเลย ง่ำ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  หืม เอ๋ ยิ้มให้เราด้วย หรือว่าเขาจะเป็นตุ๊ด หมู่นี้ยิ่งมีข่าวว่านักกีฬาเป็นตุ๊ดกันเยอะ หรือว่านี่แหละเคล็ดลับที่ชนะยามากาวะ เพราะว่าเป็นตุ๊ด อะไรกัน อ้าว อยู่ดี ๆ ก็วิ่งออกไปแล้ว เฮ้ รอก่อนสิ ทำไมกัน ไวชะมัดเลย แล้วทำไมต้องมาวิ่งบนกำแพงบ้านด้วย อ๋อ นึกออกแล้ว นี่แหละเคล็ดลับที่จะเอาชนะ <sighs> ยาก โอ้ย โธ่เว้ย แค่นี้ก็ตามไม่ทัน มีอะไรในกระเป๋านั่นแน่เลย ต้องมีของสำคัญแหงๆ ใช่แล้ว ในกระเป๋านี่แหละ มีเคล็ดลับ เฮ้ย กระโดดข้ามกำแพงไปแล้ว ตัวเบาชะมัด อ๊ะ เห อึ๊บ หายไปไหนแล้ว จะหนีไปไหนพ้น ว้าย กรี๊ด เอ๋ นาคายามะจ๊ะ เห็นอะไรหรือเปล่า ซาวามูระไม่ใช่เหรอ หืม ต้องรู้เคล็ดลับที่จะเอาชนะยามากาวะให้ได้ เราต้องรู้ให้ได้ อี๋ ไอ้หมอนี่เป็นใครวะ ตามเราจังเลย ก็เห็นอยู่โรงเรียนเดียวกันเลยยิ้มให้แค่เนี้ย วิ่งตามเลยหรือว่ามันเป็นตุ๊ด หรือว่ามัน หรือว่าไอ้หมอนี่ มันรู้ว่าเรา หัวหน้าแนะแนวชมรมยูโด มีความลับอยู่ในกระเป๋า คือว่าต่อจากนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ รวมภาพหวิว ซาไก โนริกะ ซาไก โนริกะ สาวฮอตแห่งปี นอกจากนี้ ยังมี หนังสือโป๊เลียนแบบดารา ก็มีเหมือนกันละนะ เฮ้อ ข่าวยามากาวะซัดโนริทาคะน่ะ เขารู้กันทั้งโรงเรียนแล้ว ที่ปรึกษาชมรมยูโด โมริมูระ เซจิโร่ ชมรมยูโดนับว่าดังที่สุด ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าโนริทาคะมันทำอะไรอยู่ ครูครับ คือว่าตอนนี้โนริทาคะกำลังวิ่งตามโอโนโมโตะอยู่ครับ หืม ว่ายังไงนะ ยาก อาก ว่าไงนะ โนริทาคะวิ่งตามเอโนโมโตะอยู่อย่างงั้นเหรอ อย่าห่วงไปเลยครับ ครูโมริมูระ ยามากาวะ มือสมัครเล่นอย่างโนริทาคะไม่รู้จักวิชายูโดอะไรหรอก งั้นรึ ไม่ละมั้ง ยามาซากิ มาที่นี่มีธุระอะไรเหรอยามาซากิ ข้าก็เคยคิดเหมือนกันว่า คนที่ไม่รู้จักวิชาต่อสู้อย่างโนริทาคะ จะเอาชนะคนอย่างข้าได้ยังไงกัน แต่ว่าพอสู้กันจริงๆ ความมั่นใจของข้าก็ลดลงทุกที และในที่สุดข้าก็ต้องแพ้อย่างเจ็บปวด อ้อ เรื่องแค่นี้เองเหรอ ข้าไม่ห่วงหรอก วิ่งมาตั้ง2 กิโลแล้ว ใช้ความเร็วเต็มที่เลยนะเนี่ย ทำไมยังตามทัน ไอ้หมอนี่ไม่เบาเลยทีเดียว นี่นี่ นาคายามะ ดูนี่สิ หนังสือพิมพ์โรงเรียนฉบับนี้ มีข่าวแวดวงยูโดซะด้วย ดาวเด่นเดือนนี้ ยูโดสาว ยาวาระ อาหารโปรดก็คือไอศกรีม สัดส่วน 87 59 88 หุ่นดีกว่าเธอมั้ยนี่ บ้าน่า ดาราที่เธอชอบคือ อาร์โนลด์ ชวาร์เซเน็กเกอร์ ผู้ชายในฝัน ผู้ชายที่ชอบ ผู้ชายที่ไม่ยอมแพ้ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ จะหนีไปไหนพ้น อยากรู้ไหมล่ะ ว่าจะหนีได้หรือเปล่า เอ๋ ไอ้หมอนี่ ถ่ายวิดีโอเราเก็บไว้ด้วย คาราโอเกะสาวน้อย บนหนทางของยูโดนั้น ไม่จำเป็นต้องมีผู้หญิง เราเที่ยวสอนคนอื่นไว้อย่างนั้น ตายบ้าจังเลยเนอะ ชอบสะสมหนังสือโป๊ เห็นหน้าแปลกๆ นิสัยยังแปลกอีกด้วยเนอะ ต่อให้ต้องสอบตก ก็ยอม แต่ต้องรู้ความลับที่จะเอาชนะยามากาวะให้ได้ เลยคิดอยากจะเป็นครูสอนหนังสือ มีความรอบรู้ แต่มาคิดดูอีกที เรามันหัวไม่ค่อยดีซะด้วย เกลียดเกลียด เกลียดความรุนแรง ก็ผู้หญิงบอกอยู่บ่อยๆ แต่ว่า แฮ่ๆ แย่จังเลยนะครับ ไอ้พวกใช้ความรุนแรงนี่ ขี้ขลาดจังเลย พวกผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้ว เกลียดคนอ่อนแอค่ะ ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องโดนตราหน้าว่าเป็นไอ้ขี้ขลาด ใช่แล้ว คนเราต้องชนะทุกสิ่ง มีทางเดียวคือนึกถึงใบหน้าของนาคายามะยอดรักเข้าไว้ แล้วก็เหยียบยามากาวะให้จมดินไปเลย เอ๋ ห้างสรรพสินค้า หลบเข้ามาในฝูงคนแล้ว ตามเราไม่เจอแน่ เข้าไปในฝูงคนแล้ว เสร็จกันพอดี ใช่แล้ว ลูกบอลนี่ไง คิดถึงสมัยเด็กๆตอนเล่นฟุตบอล โทษทีนะจ๊ะ พี่ขอยืมหน่อย แงไม่เอา ยืมแป๊บเดียวน่า นี่แน่ซัดลูกโด่งไปเลย เฮ้ย เอโนโมโตะ ระวัง หืม แฮ่ๆ สำเร็จแล้ว เฮ้ย แย่แล้ว นี่ไงเคล็ดลับที่จะชนะยามากาวะได้นี่ไง จ๊าก อย่านะ คาราโอเกะสาวน้อย อือ ไงเป็นงี้ เรื่องที่ได้ยินมา ยามากาวะโกหกทั้งเพ ไอ้พวกโรงเรียนบ้องนี่เอง ข้ามถิ่นมาจนได้นะ รู้จักข้าไหม ทาจิบานะ แห่งโรงเรียนคุโรซากิไง หา จอมวายร้ายประจำโรงเรียนคุโรซากิ วงเล็บ โรงเรียนนักเลงนะ จะบอกให้ ถือดียังไง เข้ามาซ่าในถิ่นข้า แย่แน่เลยตัวเอง อย่าดีกว่าน่า อะไร หาเรื่องตายหรือไง โธ่ ไอ้หน้าม้า หืม นักยูโด ฮึ ไอ้หน้าม้า หาเรื่องตาย นี่แน่ อย่าหาว่าไม่เตือนล่ะ หวา โธ่ ลูกพี่ ถ่ายภาพไว้หมดแล้ว เคล็ดลับ ไงคนที่โดนทุ่มกลับไม่ใช่เอโนโมโตะ กลายเป็นเจ้าทาจิบานะไปได้นะ รู้จักข้าไหม ทาจิบานะแห่งโรงเรียนคุโรซากิไง ฮึ ไอ้หน้าม้า ใช่แล้ว ตอนนี้แหละ เอ๋ ใช้เท้าปัดขาคู่ต่อสู้กลางอากาศ ตัวเองเป็นฝ่ายถูกทุ่ม แต่กลับทุ่มฝ่ายตรงข้ามลงก่อน ท่าหงส์กลับตัวยังไงล่ะ หืม หงส์กลับตัว ทำให้นึกถึงการแข่งขันยูโดนักเรียนปี 2500 ในรอบชิงชนะเลิศ ระหว่างนักยูโดชิโนฮาระและสุกิฮาระ สุกิฮาระใช้ท่าหงส์กลับตัวโดยการปัดขาคู่ต่อสู้ในอากาศ ทำให้เอาชนะชิโนฮาระไปได้ เคล็ดลับก็อยู่ที่ความว่องไวของเท้า หากใช้เท้าให้เป็นแล้ว น้ำหนักของคู่ต่อสู้ก็จะไม่เป็นปัญหา ไม่ว่าเท้าของยอดฝีมือเบสบอลจะแข็งแกร่งแค่ไหน แต่ถ้าหากถูกผลักอย่างแรงแล้วล่ะก็ ก็ปลิวได้เหมือนกัน ไม่ว่าน้ำหนักของคู่ต่อสู้จะหนักเท่าไหร่ แต่ถ้าโนริทาคะใช้เท้าตนให้เป็นในการประลอง น้ำหนักตัวของคู่ต่อสู้ก็จะไม่ใช่ปัญหาใหญ่อีกต่อไป ถ้างั้น โค้ช โค้ชรู้มาตลอด หากรีบสอนซะก่อน อีกหน่อยโนริทาคะจะเคยตัว สมัยที่ยังเป็นนักกีฬาคาราเต้ก็ผ่านการแข่งขันมามากมายหลายรุ่น หากว่าโนริทาคะยังมีพลังขาแข็งแรงอย่างนี้ ก็คงเอาชนะคู่ต่อสู้ได้โดยไม่ยาก ยิ่งกว่านั้น เท้าของโนริทาคะนั้นหนักกว่าที่คิด ถ้าเช่นนั้นในการประลองฝีมือกับนักคาราเต้แล้วล่ะก็ ถ้าคาราเต้ล่ะก็ คนละเรื่องกันเลยนะ หากตอนนี้ถ้าให้โนริทาคะไปสู้กับพวกนั้นแล้วล่ะก็ มีหวังถูกหักคอภายใน1 นาที ยามากาวะชนะขาดลอย เฮ้ ดูนั่นสิ ยามากาวะผ่านมาแล้ว ถ้าโนริทาคะล้มนาคายะได้ ยามากาวะก็อาจ ชิ อย่าพูดไป จริงด้วยแฮะ โธ่ ชีวิตเรา ทำไมน่าเศร้าอย่างนี้ ม่านบาเรีย เอาละทุกคน เช้าวันนี้ขอแนะนำนักกีฬาสองคนที่ได้รับรางวัลจากการแข่งขันและสร้างชื่อให้โรงเรียนของเรา รางวัลรองชนะเลิศจากชมรมคาราเต้ นายนากามูระ และจากการแนะนำในเขตเดียวกัน รางวัลชนะเลิศจากชมรมยูโด นายยามากาวะ ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองขึ้นมารับใบประกาศเกียรติคุณ ขอแสดงความยินดีด้วย ยอดไปเลย ยามากาวะ ต่อจากนี้ชมรมยูโดก็จะได้เป็นใหญ่ ใครบอกล่ะ ยุคทองของยามากาวะต่างหากล่ะ และขอแสดงความยินดีสำหรับนักกีฬาของเราอีกคนหนึ่ง ซึ่งประสบอุบัติเหตุระหว่างเดินทางมาโรงเรียน นั่นก็คือยามาซากิ ต่อจากนี้ก็ขอให้ยามากาวะพยายามต่อไปให้มากขึ้น อ้อ ขอถามสักอย่าง ไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้านากามูระกับยามากาวะสู้กันเนี่ย ใครจะแข็งแกร่งกว่าใคร แหม ผมคือ นะ ยามากาวะ ดูแค่รูปร่างก็รู้แล้วว่าใครต้องชนะ หากประลองฝีมือกันแบบฟรีสไตล์แล้วล่ะก็ คาราเต้น่ะไม่มีน้ำยาอยู่แล้ว รู้ๆกันอยู่ว่าชมรมยูโดนั้นฝีมือสูงสุด ไม่ว่าชมรมใดก็สู้ชมรมยูโดไม่ได้ ไอ้ยามากาวะบังอาจนัก ยูโดคือสุดยอดวิชา เอาละ พอแค่นี้นะสำหรับเช้าวันนี้นะ ไอ้ยามากาวะโอหังนัก ไม่มีทางแหงๆ ถ้าเตะแบบนั้นเราทำไม่ได้แน่ ครับ ฮัลโหล นี่ฉันเองนะ โธ่ อาสึโกะนี่เอง นี่รู้รึเปล่าว่าวันนี้มีคอนเสิร์ต เออ รู้แล้ว จะโทรมาเยาะเย้ยอะไรนักหนา มีความสุขมากรึไงฮะ เดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็น ๆ สิ จะบอกเรื่องตั๋วของทานากะน่ะ หา อะไรนะ ช้าจังเลย ทานากะ ก็นัดให้มารอหน้าชมรมตอน6 โมงเย็นนี่นะ นี่ ทานากะ มาสายแบบนี้ต้องถูกปรับรู้มั้ย ทานากะน่ะ ไม่มาแล้ว หืม ทำไมล่ะ ยามากาวะไปแย่งตั๋วทานากะมาเหรอ อืม ร้ายกาจมาก แล้วจะทำยังไงถึงจะช่วยนาคายามะได้ ช่วยให้พ้นจากเงื้อมือของยามากาวะได้ นึกออกแล้ว จากเพดานนั่นแหละ กองใบไม้ ที่กองอยู่บนหลังคา ไปกันเถอะน้องสาว เอ๊ะ อืม ต้องมีเชือกอยู่ข้างบนชั้นสอง ไหน ๆ ก็อยู่ชมรมยูโดเหมือนกัน มาสนิทสนมกันหน่อยสิ หยุดนะ ยามากาวะ น่าอายจริง ๆ เลย ชิเงรุ โฮเต ชมรมคาราเต้โฮเต ห้องม 6/2 ไอ้พวกคาราเต้กระจอก มีปัญหารึไง เห็นอะไรที่มันขัดหูขัดตาก็ไม่อยากเอาหูไปนาเอาตาไปไร่ จริงมะ ยามากาวะ ยอดแชมป์ยูโด ต่อหน้าพวกพิทักษ์คุณธรรม ขอเตือนแค่คำเดียวว่ารีบหนีไปซะ ใครก็ได้ มาช่วยหน่อย เชือกอะไรนี่ ลองดึงดูซิ อ๊าก อะ อะไรเนี่ย นั่นมันเฮโต ห้อง6บีนี่ เคยได้ข่าวลือมาเหมือนกันว่าเฮโตแห่งชมรมคาราเต้เป็นพวกพิทักษ์คุณธรรมที่มีอำนาจจิตแรงมาก อืม โธ่เว้ย ว่าไง พร้อมรึยัง ลองประลองแบบฟรีสไตล์หน่อยเป็นไง คาราเต้เองก็เป็นยอดฝีมือเหมือนกัน ใครงี่เง่ามาดูถูกแล้วล่ะก็ ต้องให้รู้สำนึกซะบ้าง กะอิแค่พลังจิตแค่นี้ คิดรึว่าจะทำอะไรข้าได้ หึ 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 พวกพิทักษ์คุณธรรม บ้าบอทั้งนั้น น้ำหนักตัวแบบข้านี่รู้รึเปล่าว่าหนักเท่าไหร่ ยาก หืม อะไรกันนี่ โอ้โห เตะเฉียบขาดจริง ๆ เตะตั้งฉากเลย โอ๊ย เจ็บ เข่า เข่าแตกแล้ว อ้วนเป็นหมูอย่างเจ้า โดนเท้าคาราเต้ล่ะก็ ไขมันแตกกระจายไม่มีเหลือ ถ้าหากว่าใช้ขาใช้เข่าไม่ได้ ก็ใช้แขนสิ แต่ว่า16ปีที่ผ่านมานี้ ยังไม่เคยมีใครหน้าไหนบังอาจเอาปลายนิ้วมาแตะหน้าข้าได้เลย คิดว่าแน่นักหรือไง นี่มันเรื่องส่วนตัวแล้ว ไม่เกี่ยวข้องกับชมรมคาราเต้ แต่ว่าหากข้าหายดีเมื่อไหร่ ไม่มีวันซะหรอก ข้าจะไปถล่มชมรมคาราเต้ของเจ้าให้ราบคาบ เรื่องนั้นเหรอ นั่นมัน ป้ายชื่อพิทักษ์คุณธรรม พอเถอะ พอทีเถอะ อึบ ตายซะเถอะ โอ๊ะ เอ๊ะ ที่เหนือคิ้วมีรอยแผลปริอย่างชัดเจน ใครก็ได้ช่วยมาหยุดที ข้าจะอัดสมองเจ้าให้เละ คิดจะฆ่ากัน ฆ่ากันจริงๆ เฮ้ย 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 ได้เวลาไปหายมบาลแล้ว ฮ่า หืม หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะ โนริทาคะ ทำไมชมรมบ้านี้มีแต่พวกตัวตลก ยามากาวะกลัวจนฉี่รดกางเกง ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องบอกใครหรอก โธ่ ไม่มีความหมายอะไรเลย อุตส่าห์เอาชีวิตเข้าแลก โนริทาคะ อา เสียงนางฟ้า นี่เธอมาทำอะไรแถวนี้เหรอ มาทำอะไรน่ะเหรอ หน้าแตกหมอไม่รับเย็บ หรือว่าโนริทาคะมาช่วยเราไว้ ไอ้บ้านั่นน่ะเหรอที่เอาชนะยามาซากิได้ ฮึ โฮเตลูบใบหน้าของเขาที่มีเลือดไหลออกมา 6 ปีที่ไม่มีใครสามารถแตะต้องใบหน้าของเขาได้ แต่โนริทาคะได้ทำมันไปแล้วด้วยความที่ไม่รู้ตัว ถือว่าเป็นการท้าทายครั้งใหญ่ ขอบใจเหรอครับ แค่นี้เองเหรอครับ โธ่